ฮัลโหล test test 1 2 3 So cute. Why this picture so cute, huh? This picture so fucking cute. Wow. โคตรน่ารักเลยอ่ะ คือแบบ รูปกูนี่มันโคตรน่ารักเลยอ่ะไอ้เหี้ยเข้ากับพื้นหลังสัสๆสีฟ้าซะด้วย ว้าว ครบ6ตัวเลย น่าจะเป็นแนวแบบ เหมือนเราเลยนี่หว่า แนวเขาเหมือนเราเลยอ่ะ น่าจะเป็นแบบ control ไปเรื่อยๆเหรอ น่าจะเหมือนเราไปเลยแหละ เอาละทีนี้ต้องทำยังไงดีเหมือนเราไปเลย ทีโม่ไม่ค่อย work เลยอ่ะ เขาน่าจะ late game แนวคาม่าเหมือนเรา เรา late กว่า เจอทีโม่ข้อหนึ่งไม่เก็บก็ใส่มาทำไมล่ะนึกออกไหม Fuck sheep
Remember, we're the
กัปตันทีโม on duty
2, 3, 4.
ฮัตทูทีโฟ
I'll scout ahead.
มับเขาให้
Dash.
ใบ keyword เราชนะมาแล้ว อีกฝั่งหนึ่งน่าจะมีดีนาย ใส่ไปเดียวว่าไม่น่าเจอมั้ง ทำไมถึงไม่ลงล่ะ ไม่มีตัวข้อ3เลยเหรอ
Win or lose, I'm getting paid.
เอาดิ ทำไมตัวเราก็ไม่มีตัวอะไรข้อ3ด้วย ทำไมถึงไม่ลง ดูเชิงก่อนนะ ไม่เด็กเขาแบบ ต้องมีการ์ดกันอะนะอ๋อรู้แล้ว คือเราจังหวะลองการ์ดใบนี้นี่เอง ไม่ให้ เราไม่ให้ค่า ใส่ใบนี้มาด้วยอ่ะ นึกว่าเจสฮัลโหล ใส่มาทำไมเนี่ย Pitch Professional มับ เข้าให้
Never gets old.
มิสติช็อกมาผมก็มีดีนายขนาดเล็กอะ ทำวิดีโอต้องอ่านชื่อด้วยไหม อ่านว่าอะไรเนี่ย อ่านไม่ออก No piss free
Drinks are cold and gossip's hot.
นี่นะก็จะถัง หิวซะด้วย เนี่ยลงคาม่าไปเลยจะได้จบๆจะไม่ได้ต้องรอเราเทิร์น10ลองไว้ก่อน แล้วไม่มีโกลงเลยอะยังไงดีเนี่ย เซตเนี่ยแบบลงไปน่าโดนตุ๋ยแน่เลย
That fated day is never far from my thoughts.
เอาดิ ลงมาจะยิมาก็ต้องลงเซตแล้วล่ะ
Big night. Let's give him a show, huh?
ไอ้ตัวนี้ใช้ไม่ได้ด้วย
I always do, boss.
I always do boss.
Shaken or stirred?
อือฮึ
Let's throw down.
เพิ่มเหรอ เพิ่ม3ไม่น่าจะมีมั้ง เอาดิ ไม่อยากให้มัน reduce mana 1ด้วย reduce spell mana 1อ๋อ มีเหรอ ไม่จะรู้ว่ามีการในเกมด้วย ไม่เห็นมันเป็นชาติแล้ว โอ้ my god โอ้ my god ปุ่มยอมแพ้อยู่ไหนอ่ะ ต้องการปุ่มยอมแพ้ now แย่ละ ไม่อยากใช้การ์ด2ใบเพื่อฆ่าเลย
Let's hear it!
You could use a drink.
Let's go, people!
แย่แล้ว
Voodoo style.
หนทางยาวไกล
I like a challenge.
แต่เราโจทย์ได้คาม่าคิดแง่ดี เราโจทย์ได้คาม่า แต่นี่มันก็
This one's on me.
reduce mana ไปเรื่อยๆมันน่าจะมียกกลับคืออ้าว my god สวย เราใส่เก็บไว้กันคาม่าแน่เลย อันตายกว่าเดิมอีก แล้วมันใส่การ์ดใบนี้ไม่ด้วย แย่ละ โอ้ แย่ยกกำลัง10เปิดมาเกมแรกจะแพ้เลยเหรอ รออาเจคาม่าตัวเดียวเลยเนี่ย จะลงไปก็ไม่น่าช่วยอะไร
Find your own light in the darkness.
ทำไมอ่ะ <laughs> มันไนท์ฟอลพ่อหนุ่ม ซีซาร์ลงเลยดีไหมวะ คาม่าฉัน ลงเลยแล้วกัน
Where there is life, there is hope.
ตายแน่ รู้แน่ว่าตายแน่ แต่ลงเจอ10ก็ตายดีกัดกันไม่แค่นี้ โอ้ my god ขอ create เพิ่มมาใบหนึ่งมานะการ์ดหมดเขาจั่วรัวๆเลยอะ เราไม่มีการ์ดจั่ว
Cease.
มีแกอะไรก็ไม่รู้ มาแล้วการ์ดจั่ว โอเค ได้ได้ได้นะได้นะ อ๋อสตัน
Not my choice.
มาแล้วครับมาครับพ่อหนุ่ม อะไรวะ การ์ดคอส2โอ้มันมีคอส3ว่ะ ยังไงดี กูกล้าลงดีไหมเนี่ย ฉันอยากการ์ดไม่พอไม่น่าจะมีมัน create นู่นไปแล้วอ่ะ การ์ดคอส2คอส3กูเชื่อว่าไม่มี
We'll bring peace to Ionia, whatever the cost.
เฮ้ย โอ้พระเจ้า
Heart and mind as one.
ไอตัวนี้มันรีนิ้วมาหน้าหนึ่งก็ระวังการ์ดข้อ3อีก บันเทิงการช่างเลยทีเนี้ยจั่วฉี่ จั่วฉี่ จั่วสี่พ่อหนุ่มจั่วสี่ จั่วสี่ใช่ไหมจั่วสี่ บันเทิงอะไรงานเนี้ย12 พระเจ้า คือใช้เล่นได้เลยอะ แต่ไม่มีการช่วยเลยแฮะ การ์ดก็เต็มมือ โอ้โหไม่มีการ์ดมานาน้อยๆเลยหรือยังไง แต่มันก็ไม่มีการ์ดค่าคาม่านะ ถ้าเกิดมันมีใช้แต่เราเมื่อกี้ละ ดองเชิงนั่น ตัวฟีนิกซ์เนี่ย ใบเดียวก็จอด โอ้ my god หรือว่าใช้ใบนี้เลยดีวะ เฮ้ย ได้เหรอ การ์ดแมว
Shining softly.
การ์ดแมวใช้3สินะ ใช้2 มานาเรา8ลงแมว2ตัว เอาดี เอาให้จบไปรอบนี้แหละ If you paid it ปักเข้าให้ มานาเหลือ4 รีดิวเหลือ1มี5มานา ทำไมได้ก่อน มี6มานา มีคอนอีก แต่เราแบบ one shot อะ one shot 2ตัว ไม่น่าหลอกแล้วมั้ง ไม่น่ารอดแล้ว ยกเว้นมีการ์ดยาสุโอะ stun ใบหนึ่ง แล้วก็ การ์ด stun อีกใบหนึ่ง cost 5 cost 6พอดี The opponent has surrendered something like that.
We knew it would be so.